ไม้แกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันเรียกแกแกไม่ได้ยินหรือไงแกออกมาเดี๋ยวนี้เลย
อะไรกันคะแม่ เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรแต่เช้าคะเนี่ย
โอ้ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นไม่รู้ฉันเนี่ยปวดหัวจนฉันจะเป็นลมอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะครับแม่นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอแกเนี่ยทำไมเป็นคนใจดำแบบนี้เป็นผู้ชายอะไรหน้าไม่อาย
แม่ทำไมพูดกับพี่บิ๊กแบบนี้คะทำไมต้องด่าพี่บิ๊กด้วย นี่มันเรื่องอะไรกันแน่คะ
จะเรื่องอะไรอีกล่ะก็ผัวแกไงยายไม้ฉันไม่อยากเห็นหน้าผัวแกอีกแล้วแกออกไปไกลๆฉันเลยนะ
เดี๋ยวนะครับแม่คือแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับและแม่ช่วยเล่าให้ผมฟังอีกทีได้ไหมว่าเรื่องมันเป็นมายังไงผมไม่เข้าใจผมงงไปหมดแล้วครับเนี่ย
แกยังจะมาเรียกฉันว่าแม่อีกเหรอแล้วแกยังจะมาถามอีกเหรอว่ามันเรื่องอะไรเมื่อเช้าเนี่ยฉันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขามาตามหาผัวเขาผัวเขาชื่อบิ๊กและเขาก็ท้องด้วยแล้วเขานั่งรออยู่ที่ศาลาหน้าหมู่บ้านเราเนี่ย
พี่นิดพี่นิดพี่นิด
นี่ยีฟ้าแกมีอะไรหรือเปล่าทำไมดูแกรีบร้อนจังเลย
พี่เมื่อกี้ฉันผ่านมาฉันเห็นผู้หญิงท้องโตคนนึงอ่ะเขายืนรอใครก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าสามีของเขาอ่ะชื่อบิ๊กอะพี่นิด
ฮะ แกพูดแบบนี้ได้ยังไงแกมีหลักฐานหรือเปล่าอีฟ้า
โธ่พี่นิดฉันไม่ได้โกหกฉันพูดจริงๆถ้าพี่ไม่เชื่อนะมาดิฉันจะพาไปดูป่านนี้มันน่าอยู่แถวนั้นนะพี่นิดออกมาเร็วๆ
นั่นแกรอฉันก่อน
เร็วๆสิ
โอ้ย ฉันก็รีบแล้วเนี่ยไปเร็วไปเร็ว
นี่มานี่ นั่นไงพี่นิดเห็นหรือยัง ทีเนี้ยเชื่อหรือยังว่าฉันไม่ได้โกหกอ่ะ
แกใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวฉันจะไปถามให้รู้เรื่องก่อน แม่หนูจ๊ะแม่หนูนั่งรอใครอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อ พอดีว่าฉันรอสามีอยู่ค่ะ
สามีของหนูชื่ออะไรเหรอ
ชื่อบิ๊กค่ะ แล้ว นี่ป้าเห็นสามีหนูไหมคะ เขาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนสิคะป้า ป้าคะจะยืมโทรศัพท์ค่ะป้า
ฉันไม่ได้เอาโทรศัพท์มาหยิบอีฟ้าเร็ว
อ๋อพี่นิดรอด้วยพี่นิด
เร็วสิ
โอ๊ย
แม่ครับผมว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยอ่ะผมเนี่ยไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน
ใช่ค่ะแม่ หมายว่าแม่ต้องเข้าใจผิดแน่ๆเลยนะคะ
เข้าใจผิดอะไรยายไม้ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาพูดเต็มปากเลยว่าผัวเขาชื่อบิ๊กและในหมู่บ้านเนี้ยมันมีชื่อบิ๊กสักกี่คนฮะมันไม่มีแล้วแกเนี่ยเลิกโง่ได้แล้วยายไม้รักได้แต่รู้จักลืมหูลืมตามั่งสิฉันเลี้ยงลูกมาฉันไม่ได้สอนให้แกโง่ขนาดนี้เลยนะ
แม่คะหมายว่าแม่ช่วยใจเย็นๆหน่อยเถอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยมายแต่งงานกับพี่บิ๊กแล้วนะคะ เขาเป็นสามีของมาย และมายก็รู้จักเขาดีมากที่สุด พี่บิ๊กไม่มีทางทำแบบนั้นกับมายแน่นอน
ถ้าแกไม่เชื่อฉันแกไปถามเขาเลยไปแกออกไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวมายจะไปถามเขาด้วยตัวของมายเองเลย ว่ามันเป็นยังไงกันแน่
ใช่ไหมพี่ว่าเรารีบไปถามเขาดีกว่า
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คือ ฉันได้ยินมาว่าคุณมารอใครที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันมารอสามีฉันนะคะ เขาชื่อบิ๊ก คุณรู้จักเขาไหมคะ
คือคุณรอผมเหรอครับ ผมไม่รู้จักคุณนะครับ
ฉันก็ไม่รู้จักคุณค่ะ คุณเป็นใครอะคะ
ไหนเมื่อกี้แม่หนูบอกป้าว่า นั่งรอผัวอยู่ไงที่ชื่อว่าบิ๊กไง นี่ไงที่ชื่อบิ๊ก
แต่ว่า นี่ไม่ใช่สามีฉันนะคะ คุณคะ ฉันขอยืมมือถือคุณหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะโทรหาสามีฉันนะคะ ฉันมารอเขานานแล้วเขายังไม่มาเลยอะ
ได้สิคะ ใช้โทรหาสามีคุณได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ดีนะที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแค่เข้าใจผิดกันแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ <laughs> แม่คงไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วแหละ
นี่แม่ยังขำได้อีกเหรอคะ แม่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ แล้วแม่ก็เข้าใจพี่บิ๊กผิด แถมยังว่าเขาอีกอะ แม่คะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดยังไงอะแต่แม่ก็ควรจะถามให้มันดีก่อน แล้วก็ให้แน่ใจก่อนนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ พี่บิ๊กอะเขาเป็นสามีของมายแล้วแม่เนี่ยก็เป็นแม่ยายของเขาเขาเป็นลูกเขยแม่นะคะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะต้องเชื่อใจกันสิคะ
เออ แม่เข้าใจแล้วล่ะไม้
นี่ค่ะโทรศัพท์ของคุณ ขอบคุณมากนะคะ ฉันโทรหาสามีฉันแล้วล่ะค่ะ เขากำลังมา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยก็บอกได้เลยนะคะ
ค่ะ อ้าว นั่นไงคะ สามีฉันมาพอดีเลย
ปาตองกลับบ้านกัน
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรหรือเกิดขึ้นกับใคร ก็ไม่ควรที่จะฟังความข้างเดียว จนให้เรื่องมันบานปลายและเข้าใจผิด